จ้า กินข้าวกับแม่ไหย่น้อยมื้อนี้ นี่ค่ะ ทอดส้มปลาสวาย หรือว่าปลาสวายเฮ็ดส้มแล้วก็ทอดนะคะ แกงไข่ เมนูง่ายๆ บ้านๆ ตามสไตล์แม่ไหย่น้อย แล้วก็ข้าวเจ้าฮ้อนๆ นะคะ กินง่ายๆ เมนูมื้อนี้บ่ได้มีหยังมากมาย อาหารพื้นๆ ก็แซ่บได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับแกงไข่ก็มีผักอิหยังก็เอาใส่ เดี๋ยวสิลงวิธีเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ สำหรับแกงไข่เราเนาะค่ะ นี่ค่ะ เน้นหนักเลยที่ปลาส้มทอดนะคะ ส้มปลาสวาย เดี๋ยวสิกินเลยนะคะ ลุย ลงมือลงไม้ แกงฮ้อนๆ ข้าวฮ้อนๆ ข้าวกับข้าวฮ้อนเด้อค่ะ เอาซะก่อน ซดแกงก่อน แกงไข่ ไผบ่เคยกิน ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ไม่ต้องมีอะไรมากมายเลย พอดีกลมกล่อมขนาด พริกก็พอดีพอดี ดูอันนี้นะ ปลาสวายเฮา ต้องกินกับมือค่ะ ข้าวมันฮ้อน สุดยอด อาหารคริสต์มาสก็เอาบ่อยู่ แม่น้อยจะได้ไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ แผลนะคะ ลามไปเยอะแล้ว แซ่บหลาย ตอนหม่องท้องมันพี่น้องเอ้ย มันๆ เห็นบ่ บักพริกหน่วย บักพริกหน่วยทอด พริกทอดเข้าไป แซ่บทั้งสอง ส้มนิดๆ จากมะเขือเทศ พอดีพอดี หอมน้ำปลาแดก เลิศ ซดแบกแตก <laughs> ซดเบรกแตก อาหารคริสต์มาสเอาบ่อยู่ดอกค่ะ ใส่พุงมัน แซ่บๆ ปลาสวายเฮา เลิศ เลิศยอดเยี่ยม สุดยอด ใส่บักพริกเข้าไป ผ่านไปแล้วคริสต์มาส เหลือปีใหม่บาด ในหัวตะเมียน ถ้วยจานแก้วเก้อ เข้าที่เข้าทางมันขึ้น แก้วอันในตู้โซ่พ่อใหญ่ วันเสาร์เอาอีก น้องมาบาด น้องกับน้องไผ่มา ช่วงนี้เทศกาล วุ่นวายชาทะเลมากพี่น้อง แม่น้อยบ่มัก เมื่อย เฮามีหน้าที่เก็บเมี้ยน เฮามีหน้าที่เฮ็ดให้เขากินนี่ มันเมื่อยอีหลีเด้ค่ะ เขาม่วนกันแล้ว เขาเมา เขาไปวินแล้วก็แล้ว เฮาติ จักมุมใดเป็นมุมใดเมี้ยนบ้าน เมื่อวานแม่น้อยเฮ็ดจนว่า โอ้ บ่ไหว บอกพ่อใหญ่ ฉันไปนอนแล้ว ฉันเมื่อย ว่าซั่นว่า เมี้ยนซุมุม มื้ออื่นทำความสะอาดพื้น เหนียว เหล้าเหี่ย เบียร์เหี่ยในพื้นเต็มหนึ่ง เมี้ยนแล้วแล้วก็สิพอดีล่ะ ปีใหม่ต่อเนาะ รอบของน้องชายมาบัด วันเสาร์นี่เสร็จจาก วันเสาร์นี่มันที่ 31 เนาะ ส่งท้ายปีเก่า จากนั้นก็วันที่ 6 มันคือกับวัน 6 มกรา แม่น้อยก็ต้องไปบ้านน้องชายพ่อใหญ่บัด มันเป็นคริสต์มาสน้อย แม่น้อยเอิ้นแบบแปลให้พี่น้องฟังแบบเข้าใจง่ายๆ ก็คือคริสต์มาสน้อยนะคะ คริสต์มาสใหญ่ผ่านไปแล้ว หลังจากคริสต์มาสน้อยแล้ว เขาก็สิถึงต้นคริสต์มาสค่ะ บ้านใดที่ใช้เป็นต้นคริสต์มาสพลาสติกก็เอาเข้าถุงห่อไว้ ถ้าใช้ปีหน้า บ้านแม่น้อยใช้ต้นสด เขาก็สิมือให้ทิ้งนะคะ เขาโยนลงไปจากหน้าต่างเขาเลย เดี๋ยวเขาสิมีรถมาหาเก็บเอา เสร็จจากหั้นแล้วแม่น้อยก็คือสิหาพักผ่อนส่วนตัวจัก 2 วัน กำลังชวนน้องนุ่ง สิลงเรือหรือสิไปจังหวัด โอ้ สิลงเรือหรือสิไปเมืองหลวง ไปหาช้อปปิ้ง แล้วก็เปิดโรงแรมนอน แล้วยามคืนก็ไปหากินเหล้า เที่ยวผับจักหน่อย พักผ่อน เมื่อย เมื่อยนำเทศกาล มีอยู่ปีหนึ่งแม่น้อยขี้คร้านเฮ็ดนำ หนีเมือเมืองไทยเลย คนเดียว ถามแล้ว อื้อๆ อ้าๆ พ่อใหญ่ อยากอยู่เทศกาลก่อนจั่งสิไปพะนะ อยู่เจ้าเฮ็ดเอาเองโลดเด้อวะ ไปแล้วข้อยวะ แวมไปผู้เดียวเสยแล้ว ไปแล้วบ่เปลี่ยนตั๋วซ้ำ ไปแล้วบ่มาง่าย เปลี่ยนตั๋ว เพิ่มมื้อเข้าไปอีกพุ้นแล้ว คร้านเนาะ เมื่อย ปีใดข้อยก็บ่ได้ไปม่วนนำหมู่เว้ย เฮาก็เข้าใจอยู่แหละ เขาเจ้าก็ประเพณีเขาเนาะ แต่เฮาก็บ่มักคือว่าแหละ เพราะว่าคันแม่น้อยยังอยู่สวีเดนจั่งซี้ก็ต้องอยู่ในหน้าที่ เฮ็ดหน้าที่เจ้าของคือเก่า เว้นแต่ว่าไปเมืองไทยเท่านั้น อิ่มแล้วบาด มื้อแลงกินต่อ แกงไข่เหลือได้อีกคาบหนึ่ง กินง่ายๆ เห็นบ่ มื้อบ่มีหยังกับข้าวกินแท้ๆ เด้อพี่น้องเอ้ย มีไข่อยู่บ้านหน่วยหนึ่งก็แกงได้เด้อ อิ่มย้อน ลางเทื่อเฮาก็เบื่อหมูเบื่อไก่เด้เนาะ บ่ใช่ว่าเฮาสิอยากกินทุกคาบ หมูไก่ก็ได้ มื้อหนึ่งคิดอยาก เบิดแล้วข้าว เห็นแม่กินข้าวกับกล้วยเตี้ยๆ กล้วยสุกๆ กันนะ คือสิแซ่บเพิ่นว่า ไปซื้อมาทิ้งไว้มันสุกก็นานสุก บัดมันสุกแล้วเซาอยากอีกบัด แซ่บคัก วางไว้นี่ เอาถุงมาคลุมไว้ มื้อแลงกะอุ่นกินต่อ ด้วยรักจากใจนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะเด้อ ช่วงนี้ยากแหน่จักหน่อย